สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปเล่นเกมประตูนะครับ โอ้ เพื่อนไปแล้ว ใช่ไหมครับ ไม่เอาหรอก ประตูที่สองแล้วนะครับ และประตูที่สามนะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวผมไปเล่นเหมืองนะครับ สี่ห้าห้า ห้า หกแล้วหกแล้ว เพื่อนตามผมมาไหมเนี่ย โอเค เพื่อนนำหน้าไปเลย โซโล่แล้วเหงาอ่า เพื่อนยังเห็นประตูไหม โอ้โห ใครนอนวะเนี่ย โอ้ ทางไหนทางไหน ไม่มีไฟกระพริบใช่ไหมเพื่อน เก็บของเลย ผมไม่เก็บ เสียเวลา จะเข้าตู้เพื่อ เพื่อนแย่งของอ่ะ อ่า ไม่ชุบหรอก มูอีเอะ ว่าแต่รัฐไม่เปิดประตูให้ ว่ายสมน้ำหน้าเพื่อนว่า สิบแปดนะครับ สิบ สิบเก้าครับ
ไปห้องน้ำกันเถอะจ้อย
ผมไม่ไปครับพี่
ทำไม เดี๋ยวนี้มึงหัดทำตัวหยิ่งเหรอฮะ
ผมไม่ปวดฉี่จะให้ไปทำไม
กูกลัวผี
ยี่สิบสองครับ ฮะ เปลี่ยนแบบนี้แล้วเหรอ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า มันมีของประมาณสามชิ้นเข้ามาใหม่อะ ผมจำได้ให้สี่ห้าชิ้น
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что допиваться будешь год.
ผมทำคลิปได้แค่ไม่กี่นาทีนะครับ สักกี่นาทีแล้วผมจะหยุดอัดคลิป แมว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  แต่เกิน